สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัวแรงของค่าย Honda ครับ Honda Civic RS นะครับ ตัวปี 2019 ครับ เครื่อง 1,500 ซีซีครับ เทอร์โบครับ รถเลขไมล์น้อยครับ เลขไมล์ 80,000 กิโลครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ เอาแม็กลมดำมานะครับ กันชนหน้ามีร่องรอยนิดหน่อยครับ เก็บให้ได้หมดครับพวกนี้ ราคาไม่แรงครับ ราคา 700,000 กว่าบาทนะครับ 769 ครับ ตัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ท่านใดสนใจ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ รถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ มีท่านใดสนใจครับ ภาพสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีกอไม้นะครับที่นี่ รถไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตกน้ำนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวชน ไม่เคยพลิกคว่ำตกน้ำมานะครับ ภายในเบาะหนังสีดำครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ หนังเดิมสเปคโรงงานครับ ห้องโดยสารยังสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนรอยข่วนรอย เบาะหนังยังสมบูรณ์เกือบ 100% นะครับ หนังดำด้ายแดงนะครับตะเข็บแดงสวยๆนะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยครับแต่ขัดพวกนี้ขัดเก็บได้หมดครับ รอยตามการใช้งาน แผงคอนโซลแผงประตูแผงแดชบอร์ดนะครับยังสะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีปุ่มทุกอย่างปุ่มทุกปุ่มนะครับยังแน่นสนิทไม่มีคอนไม่มีหลวมนะครับ มือจงมือจับรอยลายไม้นะครับ สวยๆนะครับ ภาพนี้เลย ชมรอบๆคัน มีมาไม่บ่อยครับ มีหลายคันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว RS ไม่ใช่ตัวท็อปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อย ดูกันสดๆเรียวๆเลยครับ ห้องเครื่องแน่นๆครับ ตัวเทอร์โบครับ1,500เทอร์โบ แรงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยขับออกถนนใหญ่ รถเข้ามา ท่านใดเป็น FC จัดได้เลยครับ 169,000 บาทนะครับ ฝาเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ไม่มีชนหน้ามานะครับ คานเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆแบบนี้เลย หน้าสวยท้ายสวยครับ ท้ายไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบรอยดุ้งมานะครับ กันชนท้าย rear bumper ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% ครับ ขัดเก็บสีเก็บรอยถลอกรอยข่วนนิดๆหน่อยๆครับตามการใช้งาน ครับ สวยเลยครับ คันนี้ รถผู้บริหารรถเช่าครบสัญญานะครับเลขไมล์น้อยนะครับ ทุกคันนะครับ ไม่มีย้อมแมวไม่มีกรอไมล์นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมทั้งชิ้น ไม่มีเปลี่ยนไม่มีทำมานะครับ หมุดเดิมตะเข็บเดิม ยังอยู่ เช็คประวัติได้ทุกคันครับรถที่นี่ เลขไมล์ 87,879 โลนะครับ ท่านใดสนใจนะครับรถเช็คประวัติได้ทุกคันครับ ที่นี่ไม่มีย้อมแมวไม่มีกอไม้ ครับจัดไฟแนนซ์ก็ดอกเบี้ย 2.99% ครับ ดูแลรถให้นะครับ ลูกค้า
ปลดเบรกมือ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยครับ สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้แต่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย ลูกค้าซื้อสดครับ คนด้วยนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจนะครับกดเลือกเป็นรายการโปรด มีรถรุ่นใหม่ๆพยายามอัปเดตให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับยอดแชร์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไว้รถคันใหม่ลงมานะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ลงใหม่ถ่ายลงรถใหม่ๆอัปเดตให้นะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับกลับแล้วครับเก็บรถก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ